มีใครเป็นเหมือนกันไหมคะว่าเราอะเผลอที่จะทำงานหนักชีวิตแต่ละวันนะกดดันให้เราอะต้องรีบต้องเร่งแล้วก็เหนื่อยล้าสะสมอะค่ะตลอดเลยรู้ตัวอีกทีนึงนะคะร่างกายแล้วก็จิตใจเราข้างในอะมันไปไม่ไหวแล้วหรือเรารู้สึกไหมคะว่าอยู่ๆวันนึงอะความสุขมันก็หล่นหายจากชีวิตเราไปเฉยๆจนเรารู้สึกว่าเอ๊ะเราจะเอาความสุขนั้นนะกลับมาอีกครั้งหนึ่งยังไงและมีใครสังเกตเหมือนกันไหมคะว่าตอนนี้ข่าวมันเครียดมากเลยในหน้าโซเชียลเราเนี่ยมีแต่ข่าวที่มันกดดันเรามากๆแล้วเราจะทำยังไงนะคะให้เรากลับมาเต็มอีกครั้งหนึ่งมีกำลังใจใช้ชีวิตนะคะอีกครั้งหนึ่งค่ะคลิปวันนี้นะคะปุ๋ยอยากชวนทุกคนเนี่ยมาทำ5กิจกรรมที่ปุ๋ยได้ไปใช้เวลาช้าๆกับตัวเองมาแล้วปุ๋ยรู้สึกเลยว่าจากที่ปุ๋ยแบบเหนื่อยล้านะคะสะสมทำงานหนักต่างๆเนี่ยพอได้ทำ5กิจกรรมนี้แล้วนะปุ๋ยรู้สึกว่าปุ๋ยสามารถที่จะกลับมามีพลังแล้วก็มีเสถียรภาพในการทำงานได้อีกมากเลยมีความสุขแล้วก็แฮปปี้มากขึ้นมากๆอยากให้ทุกคนนะคะลองที่จะเปิดใจนะคะลองทำ5กิจกรรมง่ายๆเนี่ยค่ะไปด้วยกันค่ะกิจกรรมที่1นะคะก็คือการฝึกสมาธิค่ะเวลาที่ปุ๋ยรู้สึกว่าปุ๋ยรีบนะคะปุ๋ยเร่งแล้วก็สิ่งเร้าข้างนอกอะค่ะมันเยอะมากๆปุ๋ยจะใช้เวลานั่งสมาธิอยู่กับตัวเองแบบง่ายๆทำให้เราอะมีโฟกัสแล้วก็จดจ่อค่ะกลับมาที่ตัวเราเองปุ๋ยอยากทุกคนนะคะลองคิดภาพตามว่าพลังงานของเราอะค่ะมันเหมือนกับแบตเตอรี่ที่เราอะมีอยู่100พอเราเนี่ยนะคะสนใจข่าวใช่ปะมันออกไปแล้ว20สนใจเพื่อนร่วมงานไปอีก20นั่งบ่นเจ้านายไปอีก20เดี๋ยวไหมนั่งคิดถึงแฟนเก่าที่ไม่รักเราแล้วก็อีก20อะไรแบบเนี้ยชีวิตเรานะคะมันกระจัดกระจายไปกับเรื่องงานแล้วก็เรื่องภายนอกอะค่ะเยอะมากๆเลยโลกทุกวันนี้ค่ะกำลังมีสิ่งเร้าที่จะดึงพลังงานนะคะออกจากตัวเราตลอดเวลาการนั่งสมาธินะคะเป็นสิ่งที่ดีมากๆที่จะรวมศูนย์พลังงานกลับมาที่ตัวเราปุ๋ยจะชอบ visualize หรือว่าเห็นภาพตัวเองเวลานั่งสมาธิอะค่ะเหมือนกับการที่เราชาร์จแบตถ้าเราเหนื่อยมากๆเนี่ยเราต้องจิ้มแบตสมาธิเข้าหลักเราจะสามารถนะคะที่จะกลับมาเติมพลังของเราอะให้ค่อยๆนะคะเข้าสู่ร้อยเต็มอีกครั้งหนึ่งค่ะวิธีการฝึกสมาธิในวันนี้นะคะที่ปุ๋ยจะแชร์กับทุกคนเนี่ยเป็นวิธีการที่แบบง่ายๆนะคะมือใหม่ก็สามารถเริ่มต้นได้นะเรียกว่า box breathing หรือเรียกว่าการหายใจนะคะแบบสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะให้ทุกคนนะคะเห็นภาพตามนี้นะว่ามันมีสี่เหลี่ยมแต่ละด้านนะคะมีเลข5นะคะอยู่ใน4ด้านเลยวิธีการนะคะให้เราหายใจเข้านะคะ5วินาทีค่ะ1 2 3 4 5จากนั้นค่ะกักลมหายใจอีก5วินาที 1 2 3 4 5 ปล่อยออกอีก 5 วินาทีค่ะ 1 2 3 4 5 และกักลมหายใจอีก 5 วินาทีค่ะ 1 2 3 4 5 ปุ๋ยอยากชวนคุณที่อยากที่จะเติมพลังนะ หลับตาอยู่กับตัวเองสักครู่หนึ่ง แล้วก็หายใจนะคะ ทำสมาธิแบบ box breathing วิธีการทำสมาธิแบบนี้ค่ะ มันจะช่วยให้เราเนี่ยหายใจได้ลึกขึ้น ที่สำคัญนะคะ การกักลมหายใจเนี่ย จากสมองเราที่ตื้อๆนะคะ คิดอะไรไม่ออก รู้สึกฟุ้งซ่านเนี่ยการกักลมหายใจอะค่ะ จะช่วยให้สมองเราอะกลับมามีออกซิเจน แล้วก็แจ่มใสอีกครั้งหนึ่ง วิธีการนี้ค่ะ เป็นวิธีการที่ง่ายมากๆ ที่ทุกคนสามารถที่จะฝึกทำได้นะคะ อาจจะเป็นตอนเช้าก็ได้ หรือว่าก่อนที่คุณจะเข้านอนก็ได้ค่ะ เอา box breathing นะคะ ไปฝึกทำกัน คุณจะสามารถนะคะชาร์จพลังกลับมาที่จะสดใส แล้วก็มีพลังงานอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในช่วงที่ผ่านมานะคะ ปุ๋ยคิดมาก แล้วก็รู้สึกกังวลเหนื่อยจากการทำงานมากๆเลยอะปุ๋ยก็ลองนะคะที่จะใช้วิธี box breathing ฝึกหายใจง่ายๆนะคะ ในตอนเช้าค่ะ ปุ๋ยได้เห็นนะคะ ข้อดีว่าการที่เราอะค่ะมีตัวเลขให้เราได้นับเนี่ย จิตใจเราไม่ฟุ้งซ่านค่ะ จิตใจเราไม่กระเจิงไป พอทำครบ 15 นาทีนะคะ ปุ๋ยรู้สึกแบบร่างกายนะคะ จิตใจกลับมามีพลังอีกครั้งหนึ่งค่ะ ฉะนั้นนะคะ ใครอยากเริ่มต้นที่จะดึงศูนย์พลังงานนะคะ ดึงสมาธิกลับมาชาร์จพลังงานนะคะ ที่ตัวเราอีกครั้งหนึ่งลองที่จะหายใจทำสมาธิด้วย box breathing ดูค่ะ ข้อ2นะคะ กิจกรรมที่จะช่วยเรากลับมาเติมใจตัวเองครั้งหนึ่งอะค่ะ คือการที่เราออกห่างจากโซเชียลมีเดียหรือว่าออกห่างจากมือถือของเราค่ะ จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่ทำค่อนข้างยากมากเลย เพราะว่าตอนนี้ค่ะสมองเราเนี่ยกำลังถูกการเร่งให้เราเป็นคนที่โพสต์รูปแล้วต้องได้ยอดไลค์เลยนะคะทำอะไรแล้วต้องแบบเกิดผลเลย ซึ่งจริงๆอะค่ะมันทำให้เราสูญเสียธรรมชาติที่แท้จริงของการเป็นมนุษย์นะคะ ธรรมชาติที่แท้จริงของการเป็นมนุษย์เนี่ยมันคือการที่เราทำอะไรสักอย่างแล้วมันต้องมีระยะเวลาการรอนะคะ ให้บางสิ่งบางอย่างเนี่ยเกิดขึ้น แต่พอสมองของเราอะค่ะถูกโซเชียลมีเดียกระตุ้นรูปแล้วนะคะ มียอด notification หรือยอดการกดไลค์ขึ้นเลยเนี่ย มันทำให้สมองค่ะเสพติดสิ่งที่เรียกว่า fake dopamine หรือว่าสารแห่งความสุขจอมปลอมทำให้เราอะไม่มีความสุขแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่เราควรจะสำเร็จด้วย วิธีการนะคะที่ปุ๋ยได้ออกจาก notification หรือว่าการแจ้งเตือนที่มันเยอะจนเกินไปเนี่ยปุ๋ยจะเริ่มเตรียมตัวเองเลยตั้งแต่ก่อนเข้านอนนะคะ ว่าจะชาร์จโทรศัพท์มือถือไว้นอกห้อง จากที่เคยตั้งปลุกด้วยมือถืออะไรเงี้ยค่ะ คือเปลี่ยนหมดเลย ใช้การตั้งปลุกด้วยนาฬิกาข้อมือแทนนะคะ หรือว่าใช้แบบนาฬิกาปลุก ง่ายๆเลยอะตั้งปลุกแล้วมาทำให้นะคะพอตื่นเช้ามาเราไม่ต้องหยิบมือถือทันทีอะเรารู้สึกแบบมีความสุขแล้วก็สมองอะโล่งอีกครั้งนึงค่ะพอตื่นเช้ามาใช่ปะสิ่งที่ปุ๋ยทำก็คือปุ๋ยจะเดินออกไปข้างนอกระเบียงห้องอะค่ะแล้วก็นั่งรับแสงแดดให้แสงแดดได้สาดส่องให้เซโรโทนินนะคะหรือสารแห่งความสุขอะมันได้หลั่งซึ่งแสงแดดนะคะมันทำให้ร่างกายเราอะมันรู้สึกกระฉับกระเฉงแล้วก็มีความสุขมากขึ้นด้วยฉะนั้นนะคะวันนี้ค่ะถ้าเกิดเรายังถูกมือถือกระตุ้นนะคะให้เราเสพอยู่ตลอดเวลาหรือว่าเห็นปุ่มสีแดงอะค่ะที่มันแจ้งเตือนเราตลอดเวลาเราจะมีคนที่ไม่สามารถที่จะวางมือถือได้เลยเกิดความเร่งรีบนะคะแล้วก็ร้อนรนที่จะใช้ชีวิตมากๆฉะนั้นนะคะปุ๋ยชวนทุกคนนะคะที่จะทำกิจกรรมนะชาร์จมือถือนอกห้องนอนแล้วก็ตื่นเช้ามาค่ะไปรับแสงแดดให้มากขึ้นปุ๋ยเชื่อนะคะว่าคุณจะกลับมามีพลังแล้วก็สดใส อยู่ในจังหวะเวลาชีวิตของตัวเองแน่นอนค่ะกิจกรรมที่3นะคะที่ปุ๋ยชอบทำในวันที่มันหมดพลังแล้วเนี่ยเป็นกิจกรรมง่ายมากๆเลยคือการอยู่กับตัวเองแล้วก็ระบายสีค่ะคุณรู้ไหมว่านะคะการระบายสีเนี่ยมันทำให้เรามีสมาธิมากๆเลยนะจากคนหนึ่งที่เป็นคนที่จิตใจฟุ้งซ่านพลังงานแตกกระจายแต่พอได้ใช้เวลาค่ะในช่วงเดือนที่ผ่านมานั่งนิ่งๆแล้วก็ระบายสีค่ะไปเรื่อยๆระหว่างที่ระบายเนี่ยก็คือจะหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆนะคะแล้วก็อยู่จดจ่อกับสิ่งที่เราทำอะค่ะเนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนี่ยมือของเรานะคะอยู่กับการกดการจิ้มการที่เราสไลด์ตลอดเลยแต่มือของเราอะค่ะไม่ค่อยได้กลับมาแล้วก็จับดินสอจับปากการะบายสีค่ะพอปุ๋ยนะคะได้ใช้เวลานะที่จะระบายสีแล้วก็เปิดเพลงเบาๆกับตัวเองมากขึ้นเนี่ยปุ๋ยรู้สึกเลยว่าปุ๋ยกลับมาสงบนะคะมีสมาธิโดยธรรมชาติกลับมาอารมณ์ดีนะคะกลับมาที่จะใช้ชีวิตได้แบบมีพลังอีกครั้งหนึ่งการระบายสีนะคะตอนนี้ปุ๋ยหลงรักไปแล้วนะมันทำให้เราอยู่ในพลังงานผู้หญิงหรือพลังงาน feminine energy อะค่ะมากขึ้นด้วยหลายๆคนอาจจะคิดว่าพลังงานผู้หญิงหรือ feminine น่ะคือเรื่องของเสน่ห์นะคะการที่เราแบบว่ามีคนรุมรักอะไรอย่างเงี้ยแต่สำหรับปุ๋ยแล้วนะคะพลังงาน feminine มีความลึกซึ้งกว่านั้นพลังงานผู้หญิงของเราอะค่ะมันจะถูกเปิดขึ้นหรือเปิดออกเมื่อเวลาที่เราสามารถที่จะมีความสุขในปัจจุบันขณะค่ะมีความสุขกับสิ่งที่เราทำตรงหน้าสามารถจดจ่ออะไรได้นานๆฉะนั้นนะคะกิจกรรมและการระบายสีกิจกรรมที่ปุ๋ยอยากที่จะชวนทุกคนที่รู้สึกว่าเราเร่งรีบเราฟุ้งซ่านนะให้กลับมาระบายสีดูปุ๋ยนะคะได้คุยกับลูกศิษย์เมื่ออาทิตย์ที่แล้วว่าเฮ้ยเราระบายสีกันล่าสุดเมื่อไหร่มันเหมือนกับว่าเด็กๆเราได้เล่นเราได้ระบายสีเราได้มีความสุขอยู่แค่แบบ5ขวบเองหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องเร่งรีบเร่งรีบแล้วก็สอบแล้วก็ทำงานที่ดีแล้วอะเราไม่ค่อยได้ให้เวลากับตัวเองอะค่ะได้กลับไป จูนนะคะกับช่วงเวลาที่เราสนุกสนานหรือว่ามีความสุขเลย ปุ๋ยนะคะก็เลยได้ค้นพบว่าการระบายสีเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันเยียวยาจิตใจเรามากๆเลย มันทำให้เรากลับไปคอนเน็กนะคะกับตัวตนวัยเด็กของเราหรือว่าเด็กน้อยที่อยู่ในตัวเราด้วย ให้ทั้งเราและเขามีความสุขขึ้นอีกครั้งหนึ่ง อะไรมากมายบนโลกนี้ก็ปล่อยไว้ก่อนนะคะ ให้เราจอยกับสิ่งที่เราทำตรงหน้ามากขึ้น เราจะกลายเป็นคนที่มีความสุขง่ายๆด้วยตัวเองมากขึ้นยังไม่ต้องมี100 ล้าน10 ล้านก็สุขได้แล้ว ก็ฮีลใจได้แล้ว ใครนะคะอยากที่จะระบายสีบ้างนะคะ อยากกลับมาอยู่กับตัวเองให้มากขึ้นบ้างอ่ะมี worksheet นะคะ ให้กับคนที่สนใจทักคำว่าเบาไปหาทีมงานปุ๋ยได้ที่แอดโค้ชปุ๋ยค่ะ จะมีทั้งภาพที่สามารถระบายสีได้ แล้วก็มีนะเพลงบรรเลงที่ปุ๋ยชอบฟังให้กับทุกคนด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาระบายสีไปด้วยกันนะคะ กิจกรรมที่4นะคะที่ช่วยเราฮีลใจแล้วก็กลับมามีพลังอีกครั้งนึงค่ะ ที่ปุ๋ยชอบทำมากๆ คือการแช่ออนเซ็นค่ะ การแช่ออนเซ็นนะคะ คือการที่เราเนี่ยนะจุ่มตัวในน้ำเย็นแล้วก็น้ำร้อนนะคะ สลับกัน มันเป็นธรรมชาติบำบัด เวลาที่ร่างกายเราเครียดนะคะ หรือว่าร่างกายเรามีภาวะตื่นตัว โดยที่เราทำงานหนัก เราจะรู้ตัวไม่รู้ตัวก็ตาม เกิดการกระตุ้นจากข่าวนะคะ กระตุ้นจากโซเชียลมีเดียร่างกายเราจะเร่งรีบอะค่ะ มันเร่งรีบอยู่ในร่างกาย ใช่นะคะการจะทำให้เราอะรู้สึกเบาลงนะคะ สงบลงช้าลงอะคือการที่เราอะค่ะเอาร่างกายเราอะไปแช่อยู่ในน้ำ การแช่น้ำนะคะทำให้ร่างกายเนี่ยเกิดภาวะสมดุลมากขึ้น ภูมิคุ้มกันดีขึ้น ที่สำคัญนะคะ ผิวสวยขึ้นด้วยนะ ใครถ้าเกิดอยากที่จะหากิจกรรม Healing Heal ใจทำก็แนะนำนะคะ ลองไปแช่ออนเซ็นดูสำหรับใครนะคะที่ไม่ได้มีเวลามากที่จะไปแช่ออนเซ็นหรืออาจจะไม่ได้นะคะ อยู่ในที่ที่แบบมีออนเซ็นเนาะปุ๋ยแนะนำนะคะ ให้เราเปิด shower ก็คือว่าเปิดน้ำในห้องน้ำเราเนี่ยแหละนะคะ ที่มันเป็นฝักบัว ก็เปิดน้ำเย็นนะคะ เย็นสุดให้มันโดนตัวเรา อาจจะราดน้ำแข็งก็ได้นะคะก็ให้มันเย็น แล้วก็เปิดน้ำร้อนนะคะ อีกครั้งหนึ่ง ร้อนสลับเย็นไปเรื่อยๆ ร่างกายเรานะคะ จะอยู่ในภาวะผ่อนคลาย ภาวะความสงบมากขึ้นความ anxiety นะ ความวิตกกังวลหรือความเครียดเนี่ยจะดีขึ้นมากๆเลย หรือว่าใครนะคะอยากจะหาวิธีการที่ง่ายกว่านั้นน่ะปุ๋ยแนะนำนะคะให้คุณแช่เท้าในน้ำอุ่น เวลาที่เรานะคะแช่เท้าในน้ำอุ่นเนี่ยมันทำให้เท้าของเราร่างกายจิตใจเราได้รับการผ่อนคลาย อาจจะใส่สมุนไพรไทยลงไปด้วยก็ได้ หรือว่านะเครื่องครัวง่ายๆอย่างแบบข่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะตะไคร้อะไรเงี้ยใส่ได้หมด การที่เราอะค่ะกลับมาคอนเน็กนะคะ หรือว่าเชื่อมต่อกับร่างกายเราอีกครั้งหนึ่งผ่านการแช่น้ำนะคะ ผ่านการอาบน้ำในฝักบัวนะ หรือว่าการแช่เท้าอะค่ะ ร่างกายจิตใจเราจะกลับมาสมดุลอีกครั้งหนึ่งปุ๋ยอยากให้คุณนะคะได้ลองทำดูค่ะแล้วคุณจะแบบติดใจมากๆเลยกิจกรรมฮีลใจสุดท้ายนะคะที่ปุ๋ยแบบชอบทำเวลาที่เหนื่อยคือการไปหาเพื่อนนะคะหรือว่าหาคนที่ปุ๋ยรักนั่นแหละทุกคนรู้ไหมว่าบางครั้งที่เราเหนื่อยอะค่ะหรือว่าเราเร่งรีบจากการงานต่างๆเราอาจจะขาดการที่ไป connect หรือว่าจูนกับเพื่อนที่เรารักก็ได้นะทำงานอย่างเดียวอะแต่ไม่ค่อยได้คุยกับมนุษย์เลยหรือว่าแบบอยู่แต่บ้านอะไรเงี้ย introvert ไงไม่ค่อยได้เจอใครนะคะวิธีการที่เราจะเติมพลังงานอีกครั้งหนึ่งอะค่ะคือการที่เราได้อยู่กับคนที่แบบเขารักเราและเรารักเขาเพราะจริงๆแล้วนะคะเวลาที่เราได้เจอคนที่เรารู้สึกดีนะคะคนที่เรารักเนี่ยสารแห่งความสุขเนาะที่เรียกว่าออกซิโทซินนะคะความสุขจากการใกล้ชิดนะคะความสุขจากการผูกพันเนี่ยมันได้หลั่งมากขึ้นใช่แล้วค่ะเวลาที่เรารู้สึกเหนื่อยหรือ burn out เกินไปจากที่เคยแชทเนี่ยนะทักทายเพื่อนผ่านแบบโทรศัพท์ก็ได้นะคะวิดีโอคอลก็ได้หรือว่านัดเพื่อนนะคะมาทานข้าวด้วยกันก็ได้ปุ๋ยเชื่อนะคะว่าเวลาที่เราได้กินข้าวกับใครหรือว่าได้อยู่ใกล้ชิดกับใครอะมันเป็น quality time หรือว่าเวลาคุณภาพถ้าเราได้ใช้เวลากับผู้คนที่เรารักมากขึ้นนะคะได้เห็นแบบความสุขนะคะกับคนที่เราอยู่ตรงหน้ามากขึ้นนะเราจะมีความสุขแล้วก็เติมใจมากขึ้นมากๆเลยอีกสิ่งหนึ่งที่ปุ๋ยว่าสำคัญมากๆคือการที่กินข้าวกับครอบครัวนะคะการที่เราจะมองคุณพ่อคุณแม่เราเห็นเขานะคะที่นั่งกินข้าวกับเรามากขึ้นน่ะเราจะมีความสุขนะคะมากขึ้นมากๆเลยฉะนั้นนะคะความสุขหรือการฮีลใจอ่ะเราสามารถทำได้ด้วยตัวเองก็ได้หรือแม้กระทั่งปุ๋ยอยากที่จะชวนคุณที่จะเปิดโอกาสให้ตัวเองได้มีคนเข้ามา healing ฮีลใจเราเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นเพื่อนของเราหรือว่าครอบครัวของเราค่ะปุ๋ยเชื่อนะคะเวลาที่เราได้ให้โอกาสตัวเองที่จะให้ครอบครัวเราสนับสนุนให้เพื่อนเราสนับสนุนให้คนรักของเราค่ะสนับสนุนมากขึ้นนะเราจะมีความสุขมากขึ้นเราจะรู้สึกกลับมาเติมเต็มนะคะรู้สึกเป็นที่รักอีกครั้งหนึ่งใช่นะคะลองที่จะให้เวลาตัวเองนะคะออกไปเจอครอบครัวหรือเพื่อนให้มากขึ้นค่ะแล้วคุณจะรู้ค่ะว่าตัวคุณนะเป็นที่รักนะกับเพื่อนๆและครอบครัวอีกมากๆเลยปุ๋ยหวังนะคะว่าทุกคนจะได้ไอเดียกิจกรรมฮีลใจที่จะกลับมาเติมตัวเองนะให้มีความสุขแล้วก็มีความสดชื่นอีกครั้งหนึ่งค่ะปุ๋ยอยากฝากไว้นะคะว่ากิจกรรมฮีลใจเนี่ยไม่ใช่ว่าเราต้องทำแล้วแบบมันมีเป้าหมายหรือว่ามันสำเร็จอะไรขึ้นมาสักอย่างแต่กิจกรรมฮีลใจหรือการเติมตัวเองอะค่ะมันคือการที่บางครั้งไม่ต้องมีเป้าหมายก็ได้นะคะไม่ต้องสำเร็จให้ใครเห็นก็ได้แต่เป็นสิ่งเล็กๆที่เราสามารถนะคะที่จะเติมตัวเองแล้วเรากลับมาสดชื่นนะคะมีความสุขแล้วก็สดใสอีกครั้งหนึ่งค่ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปครั้งหน้านะคะหวังว่าคลิปนี้จะได้ healing ฮีลใจทุกคนไปด้วยกันค่ะฝากกดไลค์และก็ Subscribe ด้วยนะคะ